สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับใน Game Yulgang จุติเลือดตะภพใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราผมจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นที่แบบไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยถูกต้องไหมว่าตั้งแต่เราทำคลิปเกี่ยวกับเซตความดีไปมีผู้เล่นหลายท่านเนี่ยติดมากมายเลยเรื่องปัญหาในเรื่องของ หนึ่ง วิธีการใส่เซตหรือไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันปลดล็อกเมื่อไหร่อย่างอะไรต่างๆนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ผมจะทยอยตอบคำถามให้ทุกๆคนจะได้แบบเคลียร์กันนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะจะได้ช่วยกันได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะติดกันเข้ามาเยอะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะตอบคำถามของท่านผู้ชมมีอะไรกันบ้างป่ะท่านผู้ชมเรามากันที่อย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่าคำถามแรกที่ท่านผู้ชมหลายท่านมักจะเข้ามาสอบถามผมเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือคำถามแรกครับคืออันนี้เลยครับ โหมดอันนี้จะปลดล็อกเมื่อไหร่โหมดอันนี้เนาะในทะเลโลไอโกลาหลนั้นเนี่ยจะปลดเมื่อไหร่มันจะปลดก็ต่อเมื่อผู้เล่นเลเวลแปดสิบแล้วเท่านั้นนั่นเองนะท่านผู้ชมหากเลเวลแปดสิบแล้วมันจะปลดล็อกโหมดนี้ขึ้นมาเลยนั่นเองกับอีกหนึ่งกรณีก็คือเห็นตรงนี้ไหมท่านผู้ชมวันที่สี่สิบหลังจากเปิดเซิร์ฟหากท่านผู้ชมแบบเซิร์ฟหลังๆผมไม่รู้นะถ้าเลเวลแปดสิบแล้วตรงนี้ยังไม่มีให้ขึ้นให้ลองเช็คดูตรงนี้ว่ามันเขียนว่ายี่สิบวันสี่สิบวันหรือหกสิบวันนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหากมันเปิดแล้ว ก็แสดงว่าท่านผู้ชมสามารถเข้าได้เลยแต่หากใครที่ยังไม่เลเวลแปดสิบจะไม่สามารถเข้าโหมดนี้ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมจะต้องเลเวลแปดสิบก่อนนั่นเองเนาะโดยเงื่อนไขของโหมดนี้มันเขียนไว้แล้วนั่นเองเนาะจะเปิดก็ต่อเมื่อเลเวลแปดสิบแล้วถึงจะเปิดเข้านั่นเองเพราะว่ามันเป็นโหมด พี วี พี รวมด้วยนั่นเองเนาะเรียกว่าเข้ามาในโหมดนี้เก็บของฟาร์มของได้ทุกอย่างเลยแล้วก็เจอใครไม่ชอบขี้หน้าใครเสียบได้เลยฮะมันคือโหมด พี วี พี เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมเป็นคำถามเกี่ยวกับเซตอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยเข้ามาสอบถามผมมากเลยว่าเอ้ยคุณสุรินทร์ผมซื้อมาแล้วผมใส่ไม่ได้อะทำไงมันเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมวิธีการที่จะสวมใส่เราต้องมีเงื่อนไขดังนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็คืออันนี้เลยครับอันนี้หัวข้อหลักเลยจริงเพราะว่าเลเวลแปดสิบเราผ่านอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะมันต้องปลดล็อกอันนี้เลยครับเหรียญผู้รอบค่าใจแข็งกร้าวนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหลายคนจะงงว่าเอ้ยมันคืออะไรแล้วผมจะมีได้ยังไงหลายท่านเนี่ยจะเข้ามาถามว่าแล้วผมจะไปหาความดีนี้จากไหนการที่ผมจะได้ใส่ตรงนี้ซึ่งแต้มความดีใช้ในการซื้อของแต้มกิจกรรมรายวันได้ในการซื้อของนั่นเองเนาะแต่เหรียญผู้รอบค่าใจแข็งกร้าวตรงนี้เราจะได้จากตรงนี้ฮะท่านผู้ชมหมุนไปเลยฮะอันนี้ครับเหรียญที่เขียนตรงนี้เลยว่าเหรียญก็คือต้องมีค่าตั้งแต่ขั้นสามขึ้นไปค่าเกียรติยศหนึ่ง หมื่นห้าพันหนึ่ง แต้มนั่นเองเนาะผู้รอบค่าใจแข็งกร้าวนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมแล้ววิธีการเก็บนี้ได้จากไหนได้จากภารกิจรายวันคือป้ายแบบนี้ภารกิจรายวันหนึ่งต่อมาท่านผู้ชมก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมนั่นเองที่จะมีทุกสองทุ่มของแต่ละวันเนาะอย่างนี้มีวันพุธวันอาทิตย์นี่เห็นมาสองทุ่มตรงนี้หรือแม้แต่กิจกรรมวอลกิลทุกวันศุกร์ด้วยนั่นเองนะก็จะได้ตรงนี้ผมคิดว่าขั้นสามเนี่ยเก็บไม่นานเรียกว่าประมาณ สองสาม วันละกันถ้าเกิดกิลคุณค่อนข้างเก่งแล้ววอลชนะด้วยผมบอกเลยวันเดียวนี่อัพแน่นอนนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแค่นี้ก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถใส่ชุดตรงตามเงื่อนไขได้แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขเลยนั่นเองอันนี้เป็นตัวที่ผมถามเองด้วยก็คือวิธีการดูเซตว่าตัวเองใส่เซตครบหรือยังดูได้ยังไงวิธีการดูให้กดมาที่ตรงนี้ครับนี่กดมาที่อันดับได้เลยเนาะโดยท่านผู้ชมจะต้องออกมาเป็น map ปกติก่อนนะเป็น map เก็บเวลปกติทุกอย่างเลยจะอยู่ในเมืองฮอนบันก็ได้แล้วกดเข้าไปที่เงื่อนไขเลยครับตอนนี้ผมจะหาตัวเองแล้วกันเนาะนี่เปิดตัวเองแล้วกดติ๊กปั๊บเปิดดูมันจะเช็คได้แค่แบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะเซตมันจะเป็นหน้าหน้าตารูปแบบนี้เลยนั่นเองเนาะโดยอุปกรณ์ของเซตมันจะบวกขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่งชิ้นสมมุติว่าดาบเราบวกสิบมันจะบวก stack สิบขึ้นไปเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่บวกเยอะเนี่ยยิ่งดีหรือก็คือเซตเนี่ยจะเก่งมากๆหากท่านผู้ชมตีติดบวกถึงสิบห้าบอกเลยว่าโคตรเดือดแต่คงไม่มีใครตีบวกสิบห้าใช่ไหมส่วนมากก็บวกสิบหรือบวกแปดถูกต้องไหมก็เอางบประมาณที่ท่านมีละกันเนาะนี่คือวิธีการเช็คนั่นเองเนาะต่อมาท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมหลายท่านเข้ามาถามว่าผมจะหาซื้อแต้มความดีได้ที่ไหนแต้มความดีเราจะหาได้จากกิจกรรมต่างๆเลยซึ่งส่วนมากไม่เรียกกิจกรรมอะเรียกว่าต้องเติมเลยใช้คำนี้แล้วกันหรือถ้าไม่เติมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่ท่านผู้ชมจะต้องไปขายของนิดนึงก็คือตรงนี้ครับแพ็คสิทธิพิเศษสุดคุ้มต้องซื้อตรงนี้นะท่านผู้ชมยิ่งซื้อตรงนี้มากเท่าไหร่เราก็จะได้แต้มตรงนี้ด้วยแล้วก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยประโยชน์รายวันสำหรับยศสองนี่กดรับไปได้เลยเห็นไหมมันจะแทบเรียกว่าเหมือนแบบว่าจะมีรีให้แทบจะทุกวันเลยนั่นเองแล้วเราจะได้จากตรงนี้ด้วยนั่นเองแล้วสองส่วนตรงนี้ทั้งแต้มความดีแล้วก็เหรียญอาณาเขตด้วยนั่นเองท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแพ็คสายเปย์นั่นเองเนาะก็คือเปย์ทุกวันครับวันละหกสิบเก้าเราจะได้ตรงนี้อีกหกร้อยแต้มความดีนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหลายคนจะถามขึ้นมาอีกว่าไอ้สองส่วนเนี่ยผมเอาไปทำอะไรสองส่วนนี้เราจะมาแลกตรงนี้นะท่านผู้ชมซึ่งวิธีการแลกดูดีๆนะอันนี้ใช้ค่าความดีตรงนี้ส่วนอันนี้ใช้จากกิจกรรมเหรียญอาณาเขตเนาะของแต่ละชิ้นแรกไม่เหมือนกันนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งคำถามคือสามารถซื้อได้กี่ชิ้นครับผมบอกได้คำนี้เลยว่าซื้อได้เท่าที่คุณมีทรัพยากรเหลือและคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งผมได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนมาแล้วก็ไปคุยกับอ่าทางเซิร์ฟทางนู้นหลายคนมาเนาะก็คือถามมาว่ามันเอาเซตเอาไว้ทำไรหรือเข้าไปนั่งอ่านข้อมูลใน Facebook เนาะคือวิธีการซื้อเนี่ยทำไมเขาถึงต้องซื้อหลายเซตเพราะว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะไปอัพในขั้นที่สองหรือคือร้านค้าชั้นสองนั่นเองเนาะซึ่งผมยังไม่เปิดในตอนนี้ผมจึงบอกรายละเอียดมากไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องซื้อเซตนี้หลายๆเซตไปด้วยนั่นเองเนาะแต่มันสามารถซื้อได้เรื่อยโดยที่เกมมันไม่ได้ fix เลยว่าท่านผู้ชมจะซื้อกี่ชิ้นมันไม่ได้ fix ว่าหนึ่งวันต้องซื้อเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อดองก็ได้เนาะเพราะว่าเมื่อปลดขั้นสองแล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันจะปลดชุดเกราะขั้นสองได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันทีละขั้นตอนนั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นคำตอบที่ค่อนข้างอยู่ระหว่างกึ่งกลางนั่นเองนะผมยังไม่ confirm นั่นเองเนาะเพราะว่าไม่ชัวร์เลยจริงๆว่าในรูปแบบใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างอะท่านผู้ชมสำหรับคำตอบของผมที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยสามารถเลือกซื้อเซตความดีเอาไปใช้ได้นั่นเองเนาะบางคนติดตรงนู้นติดตรงนี้นั่นเองเนาะผมพยายามตอบแชทให้ทุกๆคนเลยจริงๆเรียกว่าผมเห็นแชทไหนผมพยายามตอบให้เท่าที่ผมรู้เนาะอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะตอบไม่ทราบนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหรือใครที่ทราบตรงไหนก็ช่วยเพื่อนๆกันตอบกันก็ได้นั่นเองเนาะบางทีคือถ้ารอผมอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะช้าเกินไปนั่นเองเนาะแต่หากผมเห็นยังไงผมจะพยายามตอบให้นั่นเองเนาะต้องเรียกว่าขอบพระคุณทุกๆท่านเลยจริงๆที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนั่นเองเนาะตรงไหนผิดหรือตรงไหนที่ต้องเพิ่มเติมก็สามารถชี้แจงกันได้เลยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าหรือเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะท่านผู้ชมนะ